อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆนะทุกคน นี่นะทุกคน เดี๋ยวมาดูปลารวมทั้งหมดสามเซตของเรานะ นี่นะทุกคน โอ้ย นี่นะ ก็พอได้เอาไปทำเมนูนะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะ ที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยังอุดมสมบูรณ์นะ ก็อาจจะไม่ใช่ปลาตัวใหญ่นะ แต่ว่ามันก็สามารถเอาไปทำเมนูได้หลายเมนูนะ โอ้โห เนื้อปลาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะ น่ากินมากๆ นะฮะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวจะให้น้องมิโกะกับน้องมีเนี่ย ชิมให้ดูนะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำจิ้มที่เราเตรียมมาด้วยนะ สวัสดีครับ อยู่กับผม So Sathit นะทุกคน วันนี้ผมก็มาดำปลาอีกแล้วนะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะ ก็อยู่กับแม่น้ำนะ ยังไงวันนี้นะครับ ก็ไปติดตามรับชมผลงานของเรากันนะว่าจะได้ปลากันไปกี่ตัวนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันนะทุกคน วันนี้นะครับเราก็มากันหลายคนนะทุกคน ก็มีน้องเอลวานะครับ แล้วก็น้องเปปลานะครับ แล้วก็จะมีน้องมิโกะด้วยนะทุกคน ก็แก๊งเดียวกันนะครับ ก็เวลาไปไหนเนี่ยก็มักจะไปด้วยกันนะ ถ้าช่วงนี้นะทุกคน ตอนนี้เนี่ยน้องมีของเราก็ดำปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะทุกคนว่าวันนี้นะครับเราจะได้ปลาไปทำเมนูเยอะไหมนะครับทุกคน แหล่งน้ำที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ยังคงมีปลาอยู่อีกเยอะนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะช่วยกันอนุรักษ์เลยทีเดียวนะทุกคน ทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นปลาหมอคางดำนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะ <laughs> ไม่น่าใช่นะทุกคน น่าจะเป็นปลาหมอนะทุกคน นี่นะครับ ตัวแรกของเรานะครับวันนี้ก็ถือว่า
ถือว่าสุดยอดอยู่นะ
สุดยอดแล้วนะครับ ได้มาตัวแรกนะฮะ นี่ เนี่ย นี่นะ ตัวแรกผ่านไปแล้วนะทุกคน
เราจะมาลุ้นกันตัวที่สองกันนะครับ
<coughs> ก็อย่างที่น้องบีเขาบอกนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ตอนนี้น้องมีบอกว่าก็ได้ปลามาเพิ่มอีกแล้วหนึ่งตัวนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันเป็นปลาอะไรนะครับ เป็นไร ความยาวดิ
ปลาได้หรือเปล่า
นี่นะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะทุกคน
อย่าไปตายนะ
นี่นะฮะ
เฮ้ย สูงเนี่ย
นี่นะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ตอนนี้ก็ได้มาสองตัวแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะยังอุดมสมบูรณ์นะ เพราะว่าเขาเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์นะครับ แต่ว่าเขาจะปล่อยให้เราหาเป็นบางจุดนะฮะ ซึ่งจุดที่เรามาเนี่ยก็เป็นช่วงที่เขาปล่อยให้เราหานะครับ ที่นี่นะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆ เลยนะครับ นี่นะทุกคน เหมือนน้องมีจะได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะ เน้นไปไหมอ่ะ เงียบละนายเหรอ
เป็นปลาใน
โอ้ เป็นลูกปลาในนะทุกคน นี่ครับ นี่นะทุกคน ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่สี่ของเราแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูผลงานของเรากันนะครับ นี่นะทุกคน ได้มาสี่ตัวแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับ ทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามาก่อไฟให้กับคนที่ดำปลานะทุกคน เรามากันหลายคนนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะ แบ่งหน้าที่กันนะครับช่วยกันนะทุกคน ตอนนี้เราก็ ก่อไฟเสร็จแล้วนะครับ คนดำปลาเนี่ยกำลังจะขึ้นมาผิงไฟนะทุกคนเพราะว่าที่นี่เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆนะ ตาเกเลีย ตาเกเลีย ตาเกเลียตาเกเลีย ฮะ นี่นะทุกคน คนดำปลาเนี่ยก็จะมาผิงไฟกันนะบ้านแหละบ้านแหละ ตักลีได้เลย ก็น้องเอลวาเมื่อกี้ฝากบอกมานะว่าแม่น้ำเส้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นมากๆนะน้ำเนี่ยเย็นมากๆนะ
แต่เรามาได้ไกลครับไม่เห็นปลา
<laughs> ไม่เห็นปลา <laughs> เอลวาเป็นไรกว่าผลงานดิผลงานเดี๋ยวเรามาดูผลงานเซตแรกของเรากันนะทุกคน
คืนนี้ไม่เหมือนคืนก่อนเลย ถ้าคืนก่อนนี่โอ้โหเต็มกระเป๋าเลย
เต็มกระเป๋าเลยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมาดู ผลงานในเซตแรกของเรากันนะทุกคน ก็ หากินแบบ วิถีชีวิตแบบง่ายๆนะทุกคน นี่นะฮะเดี๋ยว มาดูผลงานของเราในเซตแรกนะครับก็นี่นะทุกคนมีกุ้งภูเขาด้วยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะนี่นะทุกคน กุ้งภูเขานะ เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยมากนะนี่นะทุกคนปลา ก็เป็นปลาไซส์ ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับก็เอาไปทอดนะครับเอาไปทอดเนี่ยอร่อยมากเลยทีเดียวนะทุกคน นี่นะฮะ นี่นะทุกคนเซตแรกของเรานะเราก็ได้มาประมาณ 4-5 ตัวนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเซตที่2เนี่ยผมจะดำด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้เพิ่มมากี่ตัวนะทุกคน เราเนี่ยก็จะสลับกันดำไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้น้องมีของเราก็ เริ่มหนาวแล้วนะทุกคน บรรยากาศที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะอย่างที่บอกไปนะ สำหรับคนที่ชอบ บรรยากาศแบบป่าๆหน่อยเนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมมากนะสำหรับ <laughs> มารีแลกซ์นะทุกคน เมื่อกี้ผมโดน หนามของปลานะทุกคนทิ่มนะทุกคน เลือดเลยนะ นี่นะทุกคน ปลาหมอตัวนี้นะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาไป
มายอๆมีอูบากว่าหมูเนาะ
เอาไปตาตาเนี่ยที่ไปมาสู่อะไร เนาะ
น้องมีกดเล่าให้ฟังนะว่าเมื่อกี้เนี่ยก็ ยิงปลาช่อนไปหนึ่งตัวนะเห็นน้องบอกว่าตัวใหญ่มากนะครับก็พลาดไปนะก็เสียดายนะ
เย่
เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
เย่
ข้างบนกันต่อนะเดี๋ยวผมจะ
ที่ไป
ดำกับน้อง
อีปลา
ปีปลานะทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันนะ
ไม่อยากจะพลาดนะบัว
<laughs> นี่นะทุกคน
เจาะกบเด
บรรยากาศค่อนข้างที่จะชิวๆนะทุกคน
โอ้โห ได้อีกตัวแล้วนะครับ
ว่าคาร์ลกรอกนะที่ดูเราดี ที่ดูเราคาร์ลนะก็บูลบัดอะ คาร์ลกรอกนะได้บัด
นี่ก็จะเป็น ปลาช่อนเหมือนกันนะครับ นี่ น้าปลีปลาบอกว่าได้หนึ่งตัวแล้วนะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกปลาในนะไม่ค่อยใหญ่ครับนี่ ทุกคนนะครับ ตอนนี้พี่สวาได้ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วนะครับ กำลังโยนขึ้นมาแล้ว โอ้โห ค่อนข้างที่จะใหญ่อะ ปลาช่อนนะครับ
ทุกคนตอนนี้กำลังลุ้นอยู่กันอยู่นะครับ
โอ้
โอ้ย ดึงบุดอ้อหรอเนี่ย ทุกคนได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนะ
ปลาในนะครับ
เป็นลูกเป็นปลาใน ที่ดูแล้วก่อนไม่ได้ไม่หรอเนี่ย ดีนะทุกคน ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนะ ปลาเต็นอ่ะบอกว่าได้ปะ
ไซส์ค่อนข้างที่จะเริ่มใหญ่แต่ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรฮะ
โหตัวนี้โคตรใหญ่เลยนะฮะ นี่ฮะทุกคน นี่ฮะ เท่าปะเท่า ฮะ เท่าแล้วเดี๋ยวอ่ะ
ใช่
ฮะ
ปลาในไหมอ๋อปลาในครับ
ทุกคนเมื่อกี้เซตที่4นะครับเราไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า น้องไม่สะดวกที่จะถ่ายนะเดี๋ยวเรามาดูปลารวมของเรา ทั้งหมดกันนะครับว่าได้ปลาเยอะไหมนะทุกคน
เรามีชีวิตชีวาอยู่นะ
เดี๋ยวมาดูปลาทั้งหมดของเรากันนะนี่นะทุกคนนี่นะครับ เราก็ได้ ขนาดนี้นะครับในคืนนี้นะทุกคน บรรยากาศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะน้องเบปลาเนี่ยก็ หลับไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้กัน หลายตัวนะก็สามารถเอาไปทำเมนู กันได้นะครับเท่านี้นะ แล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยปลาของเราก็สุกแล้วนะเดี๋ยวเราจะ ไปนั่งกินด้วยกันนะ นี่นะทุกคนปลาย่าง สดๆนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะนี่นะครับโอ้โหเนื้อปลาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะน่ากินมากๆนะครับนี่นะทุกคน เดี๋ยวจะให้ น้องมีโกะกับน้องมีเนี่ย ชิมให้ดูนะนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำจิ้มที่เราเตรียมมาด้วยนะครับนี่นะทุกคน นี่นะครับ
เอาแบบนี้
โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะ อยากให้น้องมีโกะเนี่ยลองชิมให้ดูก่อนนะ
เมื่อพามีเลย
ได้ไหม อ๋อ หมายถึงว่า เว้ยมาได้เลยเด้อ ได้เลยเอาเด้อ นี่นะทุกคนเนื้อปลานะครับขาวๆนะครับ นี่มาดูกันนะอ้าวนะฮะทุกคน
รสชาติดีมากเลย
รสชาติ เป็นยังไงบ้างรสชาติ
รสชาติดีมากเลยครับ
รสชาติอร่อยนะทุกคน
อร่อยครับ
เดี๋ยวมาดูน้องมิโกะนะครับ
ก็ได้ยาวนะ
นี่นะ
เจ้าหมอเอ้ยไปเลย
เอามาเดี๋ยวผมจะชิม เหมือนกันนะทุกคน เด็ดมากๆนะครับ โอ้ถือว่า คุ้มค่าเลยทีเดียวนะทุกคน คุ้มค่ามากนะครับ เรื่องที่ไหนหรอ อร่อยมากๆนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย